คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของผลวิจัยที่ชี้ว่าดวงจันทร์อาจส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ครับ หลังสงสัยมานานหลายสิบปี ในที่สุดเหล่านักวิจัยก็ค้นพบหลักฐานที่ชี้ว่าดวงจันทร์มีอิทธิพลบางอย่างต่อการนอนหลับ รอบประจำเดือนของผู้หญิง และอาการของโรคทางจิตเวชบางชนิด นับตั้งแต่โบราณกาลจวบจนปัจจุบันผู้คนรอบโลกมีความเชื่อว่าดวงจันทร์วันเพ็ญสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายและจิตใจของมนุษย์ได้ อาทิทำให้ก้าวร้าวขึ้น หรือมีพฤติกรรมบางอย่างผิดแปลกไปจากเดิม ซึ่งคำว่าคนบ้าหรือลูนาติกในภาษาอังกฤษนั้น ก็มีรากศัพท์มาจากคำว่าดวงจันทร์หรือลูน่าในภาษาละตินมนุษย์เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงประเภทเดียวที่ได้รับผลกระทบจากวัฏจักรของดวงจันทร์ และดวงจันทร์ก็ไม่ได้มีอิทธิพลต่อการขึ้นลงของน้ำในมหาสมุทรเพียงอย่างเดียว แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ใต้ผืนน้ำ บรรดาปะการัง หนอนทะเล เม่นทะเล ปลาและปูหลากหลายสายพันธุ์ที่สืบพันธุ์กันในช่วงจันทร์เต็มดวง โดยอาจมีสาเหตุมาจากแสงจันทร์ที่สว่างจ้ากว่าปกติ อย่างไรก็ตามบรรดานักวิจัยได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับผลกระทบจากวัฏจักรดวงจันทร์ที่มีต่อมนุษย์ว่าไม่เป็นความจริงมายาวนาน เนื่องจากงานวิจัยจำนวนมากมีผลการศึกษาแย้งกับคำกล่าวอ้างดังกล่าว นอกจากนั้นผลของงานศึกษาวิจัยอีกหลายชิ้นยังพบว่าจำนวนการฆาตกรรมและการเข้ารักษาในศูนย์บริบาลผู้บาดเจ็บหรือศูนย์สุขภาพจิตไม่ได้เพิ่มขึ้นในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงซึ่งเป็นระยะ1ใน8ของดวงจันทร์ในขณะที่โคจรรอบโลกเป็นเวลา 29.5 วัน ทว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอิทธิพลของดวงจันทร์ที่มีต่อมนุษย์กลับเปลี่ยนไปเมื่อผลงานวิจัยล่าสุดชี้ว่าวัฏจักรของดวงจันทร์ส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อผู้คนบางกลุ่มโดยเฉพาะกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นวงจรเช่นการนอนหลับรอบประจำเดือนของผู้หญิงและการสลับขั้วอารมณ์ของผู้ป่วยโรคไบโพล่าผลลัพธ์เหล่านั้นเพียงพอที่จะทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับข้อสรุปที่ได้รับการยอมรับมายาวนานอย่างดวงจันทร์ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อมนุษย์รวมไปถึงการค้นคว้าหาคำตอบว่าวัฏจักรของดวงจันทร์ส่งผลต่อชีววิทยามนุษย์อย่างไรบ้าง คริสติน เทสมาไรเบิลผู้เชี่ยวชาญด้านวัฏชีวภาพจากมหาวิทยาลัยเวียนนาในประเทศออสเตรียซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานวิจัยชิ้นล่าสุดกล่าวนี่คือข้อมูล เธอว่าพร้อมอธิบายต่อด้วยเหตุนี้เราจึงต้องพยายามทำความเข้าใจวิเคราะห์และตีความข้อมูลเหล่านั้นโดยใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ การนอนหลับที่ลดลงในซีแอตเทิลผลการวิจัยล่าสุดบางชิ้นทำให้โอราชิโอ เดลาอิเกลเซียซึ่งเป็นนักวิจัยด้านการนอนหลับจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันในเมืองซีแอตเทิลรู้สึกประหลาดใจ เดลาอีเกลเซียและเพื่อนร่วมงานของเขาใช้นาฬิกาข้อมือสำหรับติดตามกิจกรรมเพื่อสังเกตรูปแบบการนอนของผู้เข้าร่วมวิจัยเป็นระยะเวลาอย่างน้อย1สัปดาห์ไปจนถึง2เดือนในประชากร2กลุ่มที่มีความแตกต่างกันมากซึ่งประกอบไปด้วยชนพื้นเมืองชาวโทบาหรือโคมจากพื้นที่ชนบทในอาร์เจนตินาซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช้ไฟฟ้าในการดำรงชีวิตราว100คนและนักศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันจำนวนหลายร้อยคนโดยเฉลี่ยแล้วชนพื้นเมืองชาวโทบาจะเข้านอนช้ากว่าปกติ 40 นาทีและมีระยะเวลาการนอนหลับสั้นลงในคืนก่อนพระจันทร์เต็มดวงแต่สิ่งที่เดลาอิเกลเซียไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือระยะเวลาการนอนของนักศึกษาปริญญาตรีในซีแอตเทิลเองก็ลดลงในช่วงเดียวกันแม้ว่าเมืองนั้นจะเป็นเมืองใหญ่ที่แสงจากหลอดไฟส่องสว่างมากกว่าแสงจากดวงจันทร์และบรรดานักศึกษาก็มักจะไม่ทราบว่าจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นในช่วงไหน นี่เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจมากครับเขากล่าวในบางครั้งเขาก็คาดเดาว่ามนุษย์ยุคโบราณที่ดำรงชีวิตโดยล่าสัตว์และเก็บพืชผลเป็นอาหารคือกลุ่มแรกๆที่เริ่มพัฒนาวิธีการบางอย่างซึ่งในปัจจุบันยังไม่สามารถระบุได้เพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ในแต่ละช่วงวิธีที่มนุษย์ในยุคก่อนใช้อาจทำให้คนเหล่านั้นมีความตื่นตัวและกระตือรือร้นในช่วงก่อนพระจันทร์เต็มดวงซึ่งพวกเขาจะมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นในครึ่งแรกของคืนจนสามารถออกไปหาทรัพยากรธรรมชาติหรือประกอบกิจกรรมทางสังคมต่างๆได้อีกหนึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดก็คือผู้เข้าร่วมการวิจัยหลายรายในทั้งสองกลุ่มนอนน้อยลงในคืนเดือนดับซึ่งเป็นช่วงที่ดวงจันทร์หันด้านมืดเข้าหาโลกจนทำให้ไม่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์บนฟากฟ้า เห็นได้ชัดเจนว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแสงจันทร์เพียงอย่างเดียวเดลาอีเกลเซียจึงตั้งสมมติฐานขึ้นว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ซึ่งเพิ่มสูงที่สุดในช่วงจันทร์เต็มดวงและจันทร์ดับอาจส่งผลต่อรูปแบบการนอนหลับเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์เคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันจึงทำให้โลกได้รับแรงดึงดูดจากทั้งสองด้านแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่ามนุษย์หรือสัตว์ชนิดต่างๆสามารถรับรู้หรือได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของแรงโน้มถ่วงเทสมาไรเบิลจากสถาบันอัลเฟรดเวเกเนอร์เพื่อการวิจัยทางทะเลและขั้วโลกและมหาวิทยาลัยโอเดนเบิร์กในเยอรมนีกล่าว อย่างไรก็ดีสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดอย่างหนอนทะเลสามารถรับรู้ได้เพียงการเปลี่ยนแปลงของระยะเวลาที่พระจันทร์ส่องแสงแต่ไม่สามารถรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแรงโน้มถ่วงได้ ทว่าโทมัส แวร์ จิตแพทย์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์กิตติคุณของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ กลับคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วง หรือผลกระทบที่ตามมาของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อสนามแม่เหล็กโลกได้ แต่ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่ามนุษย์จะใช้ประสาทสัมผัสใดในการรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตและมนุษย์ต่อแรงทางกายภาพ เช่นแรงโน้มถ่วงหรือสนามแม่เหล็กครับ เขากล่าว ในส่วนของอารมณ์ที่เปลี่ยนไปตามดวงจันทร์ การศึกษาวิจัยในปีค.ศ. 2017 แวร์และเพื่อนร่วมงานของเขาได้ติดตามผู้ป่วยไบโพล่าจำนวน 17 รายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมักจะสลับขั้วอารมณ์ระหว่างภาวะอารมณ์ดีผิดปกติ และภาวะซึมเศร้าไปมาทุกๆ 2-3 สัปดาห์ ผลปรากฏว่าผู้ป่วยหลายคนมีอาการอารมณ์แปรปรวนสอดคล้องกับวัฏจักรของดวงจันทร์ โดยพวกเขาจะมีอาการในวันที่จันทร์เต็มดวง และมีอาการในวันจันทร์ดับบ้างเป็นบางครั้ง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งสองระยะของดวงจันทร์ด้วยครับ แวร์ยืนยัน หลังทีมของเขาติดตามผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้มาเป็นเวลาร่วมกว่า 37.5 ปี แวร์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการนอนหลับที่เกิดจากดวงจันทร์นั้นอาจส่งผลต่อความแปรปรวนของอารมณ์ได้ เนื่องจากผลงานวิจัยชิ้นก่อนของเขาชี้ว่าการขาดการนอนหลับมีส่วนในการกระตุ้นภาวะแมเนียหรือภาวะอารมณ์ดีผิดปกติ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ร่วมเขียนงานวิจัยในปี 2021 ที่พบว่ารอบประจำเดือนซึ่งมีระยะเวลาโดยเฉลี่ยประมาณ 28 วันของผู้หญิงบางคน สามารถตรงกับรอบการโคจรของดวงจันทร์ซึ่งมีระยะเวลา 29.5 วันได้ อย่างไรก็ดีรอบประจำเดือนและรอบการโคจรของดวงจันทร์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตรงกันอย่างสม่ำเสมอ จากผู้หญิงจำนวน 22 รายที่เข้าร่วมการศึกษาพบว่าบางรายมีแนวโน้มที่จะมีประจำเดือนในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวง บางรายมีแนวโน้มที่จะมีประจำเดือนในช่วงพระจันทร์ดับ และบางรายมีประจำเดือนสลับกันระหว่างทั้งสองช่วง ผลการวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลการมีประจำเดือนซึ่งผู้หญิงเป็นผู้บันทึกด้วยตนเองเป็นระยะเวลาประมาณ 15 ปีชี้ว่าเมื่อผู้หญิงอายุมากขึ้นหรือสัมผัสกับแสงไฟมากขึ้นในตอนกลางคืนหรือมีปัจจัยทั้งสองอย่างรวมกันรอบประจำเดือนจะสั้นลงจนเกิดไม่ตรงกับรอบการโคจรของดวงจันทร์ด้วยเหตุนี้แวร์และผู้เขียนคนอื่นๆจึงเชื่อว่าในสมัยก่อนรอบประจำเดือนของผู้หญิงเคยสอดคล้องกับวัฏจักรของดวงจันทร์แต่เมื่อเวลาผ่านไปรอบทั้งสองที่เคยตรงกันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบการใช้ชีวิตสมัยใหม่ ในส่วนของสาเหตุของผลการศึกษาที่ขัดแย้งกัน แวร์กล่าวว่าคำถามที่สำคัญคือเพราะเหตุใดงานวิจัยใหม่ๆเหล่านี้จึงพบความสัมพันธ์ระหว่างวัฏจักรของดวงจันทร์กับสุขภาพของมนุษย์ในขณะที่งานวิจัยก่อนหน้านี้ยังคงไม่มีผลสรุปที่แน่ชัดประการแรกงานวิจัยจำนวนไม่น้อยก่อนหน้านี้สังเกตและพิจารณาบรรดาผู้เข้าร่วมการวิจัยเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งในแต่ละช่วงของวัฏจักรดวงจันทร์แทนที่จะติดตามผู้เข้าร่วมการวิจัยรายบุคคลอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานการติดตามผลในรูปแบบหลังเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถสังเกตการเกิดขึ้นซ้ำไปมาหรือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของพฤติกรรมของแต่ละบุคคลในระหว่างรอบการโคจรของดวงจันทร์ได้ครับนอกจากนี้แล้วงานวิจัยครั้งก่อนๆยังมักจะใช้การออกแบบและระเบียบวิธีในการทำวิจัยที่แตกต่างกันงานเหล่านั้นจึงเปรียบเทียบผลลัพธ์กันได้ยากนารีแมนยูสฟีนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์การแพทย์และวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งชาติประเทศตูนิเซียกล่าวซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลลัพธ์ของงานวิจัยขัดแย้งกันเธออธิบายพร้อมเสริมว่านักวิจัยควรตกลงที่จะใช้ระเบียบการวิจัยแบบเดียวกันในการศึกษาเรื่องนี้การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของวัฏจักรดวงจันทร์ที่มีต่อสุขภาพมนุษย์นั้นไม่ได้เป็นเพียงความอยากรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นเพราะนอกจากงานวิจัยมีโอกาสที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของมนุษย์แล้วมันยังอาจนำไปสู่แนวทางในการฝึกซ้อมที่ดีขึ้นสำหรับนักกีฬาซึ่งการนอนมีผลต่อประสิทธิภาพของร่างกายและแนวทางการรักษาใหม่ๆสำหรับภาวะต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการนอนหลับโดยตรงเช่นโรคไบโพล่าในหลายๆกรณีผมคิดว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากความรู้ในเรื่องผลกระทบของวัฏจักรดวงจันทร์ที่มีต่อการนอนหลับเพื่อป้องกันอาการบางอย่างของโรคที่ขึ้นอยู่กับปริมาณการนอนได้ครับเดลาอิเกลเซียกล่าวหลังแนวคิดเกี่ยวกับอิทธิพลของวัฏจักรดวงจันทร์ที่มีต่อมนุษย์ถูกเพิกเฉยไปหลายสิบปีในที่สุดผลการวิจัยใหม่ๆเหล่านี้ก็ได้ผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์มุ่งมั่นที่จะหาคำตอบว่ามนุษย์มีความสามารถในการรับรู้ความเปลี่ยนแปลงรอบตัวที่เกิดจากดวงจันทร์หรือไม่และหากพวกเขาทำสำเร็จเราจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้อย่างไร ผมรู้ว่าในขณะนี้มีนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆกำลังทำการศึกษาอย่างจริงจังเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่ามนุษย์สามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดจากดวงจันทร์ได้อยู่ครับแวร์กล่าวนี่คือเรื่องราวของผลวิจัยใหม่ที่ชี้ว่าดวงจันทร์อาจส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ